สวัสดีค่ะ สาวใต้ไกลถิ่นนะคะค่ะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะ ก็มานั่งคุยกัน เอ่อ เรื่องเล่าสาวใต้นะคะ ก็ วันนี้กลับมาด้วย อี พี ที่สี่นะคะ กว่าจะมีวันนี้ของเก๋นะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังเผื่อเป็นแรงกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้อนะคะ วันนี้เก๋ก็ขอพูดถึง เอ่อ เรื่องเล่าถึงผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ มีความหวังดีกับเก๋นะคะ แล้วก็ เก๋ไม่มีโอกาสที่จะได้ตอบแทนเขา วันนี้ก็ ขอโอกาสนี้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังให้เป็น ตอนพิเศษสำหรับวันเดือนแห่งความรักนะคะ ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะ ใครอยากรู้จักเกดีนะคะ เรื่องเล่าความเป็นมาของเกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ กว่าจะมีวันนี้ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เริ่มแรกที่เก๋ได้ตั้งเรื่องเล่าแล้วก็ทำเรื่องเล่าต่างๆขึ้นมานะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ก็คือจากประสบการณ์จริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยคิดสั้นนะคะ ตอนที่เก๋มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นประสบปัญหาต่างๆนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเราพยายามที่จะ มีสติแล้วก็ลุกขึ้นสู้นะคะ สู้ชีวิตอีกครั้ง ก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีงานทำนะคะ สามารถ จ่ายค่าคอนโด แล้วก็สามารถยืนด้วยลำแข้งลำขาคนเดียวได้นะคะ ท้ายแล้ววันหนึ่งอ่ะ เหตุการณ์น่าจะดีขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เข้ามาจีบเรามาชอบคอเราเนาะ แต่ เราเรา มันมีมันมีอะไรนะ มันมี กำแพงบางอย่างที่เก๋ยังไม่สามารถเอ่อ เอ่อเปิดเปิดเปิดใจให้เขาได้อะค่ะ ตอนนั้นเขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองนะ ว่าเขาอะมีรักแท้มาให้เรา แล้วเก๋วันนี้ที่เก๋จะเล่าอะคือเป็นเรื่องที่เก๋ก็ได้ยินมา หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วนะคะ คนที่เก๋จะเล่าวันนี้นะคะ ก็คือที่เก๋ให้ฉายาเขาว่าเสียนะคะ จากเอ่อตั้งแต่ อี พี ที่สอง อี พี ที่สามนะคะ เก๋ได้เล่าถึง อี พี ที่สาม ก็คือวันหนึ่ง เสียเนี่ยได้เสียชีวิตนะคะ ก็คือ เสียเสียชีวิตเนี่ยก็คือเขาเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์นะคะพลิกคว่ำเสียชีวิตกระทันหัน เราก็ทำให้เก๋ช็อกไปช็อกมาก เพราะว่า คือเป็นผู้ชายคนเดียวในตอนนั้นนะคะที่ดูแลเรา คือดูแลหน้าที่นี้ก็คือไม่ไม่ได้มีสถานะเป็นแฟน ก็ก็คิดว่าเขาคือคนที่พิเศษคนหนึ่งที่ ตอนนั้นในชีวิตเก๋ค่ะ ตอนที่เก๋จะคิดสั้นแล้วก็เช่าบ้านอยู่คนเดียว มีอยู่สองคนนะคะ ที่เก๋ไม่สามารถลืมได้ในชีวิตนี้ คนแรกก็คือเพื่อนสนิทของเก๋ที่มีฉายาในตามที่เก๋เรียกก็คือนางมันร้ายหรือว่าไม้กันหมาของเก๋นั่นแหละ เป็นหญิงสาวฟิลิปปินส์เนาะที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็มาดูแลเราก็คือเราจะเป็นคนเอเชียด้วยกันจะมีความสนิทสนม แล้วคนที่สองก็คือเสี่ยนะคะ ที่ดูแลก็คือจะถามทุกสุขเรา ตอนนั้นน่ะจากคนที่ว่าเคยคิดฆ่าตัวตายนะคะ ไม่มีใครเลยเพื่อนรักแท้แล้วก็คนที่รักเราก็คือมีอยู่แค่สองคน เสี่ยเขาจะ ติดคือหามาหาเก๋ทุกวันนะคะ มาช่วงหลังนั้นก็คือมาแบบว่า เออเป็นคนที่เรียบร้อยมาก คือมาแค่ต้องการให้เห็นหน้าเราแล้วก็ถามทุกสุขของเก๋ในแต่ละวันนะคะ ใช้เวลาเป็นปีนะคะ ที่พิสูจน์ตัวเขา โดยที่เรายังไม่ได้ เรียกเขาว่าเป็นแฟนอะเป็นเรียกว่าคนที่ว่ารู้ใจก็แล้วกัน คนที่ว่าชอบเรา เรารู้ว่าเขาชอบเรามาก แต่ว่าเออเก๋ยังไม่ใช้คำว่าแฟนนะคะ อยากพิสูจน์ใจเขาด้วยนะคะ เขาก็มาแบบว่า เออ แต่ละวันนะคะ ลงจากรถบัสก็จะมีเขา แล้วก็เห็นมาแต่ไกล เขาจะมาส่งเราก่อนที่เราจะขึ้นบ้าน แค่จะถามเราว่าเราสบายดีไหม เราเป็นไงบ้าง วันนี้โอเคไหม อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็กลับบ้าน เขาก็ทำหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คล้ายกับพี่ชายคนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ก็ในแต่ละวันบางวันเราเริ่มสนิทกับเขา เราก็จะบอกว่าวันนี้ฉันเหนื่อยนะ ฉันทำงานเยอะมาก เขาจะให้กำลังใจเราก็คือจะบอกว่าสู้นะ เอ่อ สู้ๆนะ เอ่อ มีอะไรที่จะให้เขาช่วยเหลือก็บอกนะ แต่อย่างหนึ่งอ่ะที่ผมจะบอกก็คือคนห้ามคิดสั้นเหมือนเมื่อก่อน ห้ามฆ่าตัวตายนะ ชีวิตมันมีค่า คำคำนี้นะคะ เก๋จำถึงปัจจุบันนี้ ถึงจะให้ท้อด้วยแต่ แต่ตอนนี้เก๋ไม่มีปัญหานะคะ เหมือนตอนนั้น คือคนเรามันมีค่าจริงๆค่ะเพื่อนๆ คนเราอ่ะแบบเก๋อยากจะพูดกับทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าคนเหนื่อย คนท้อ คนสิ้นหวังอะไรก็แล้วแต่ อย่าคิดฆ่าตัวตายนะคะ มันเป็นสิ่งไม่ดี แล้วเก๋ก็เห็นค่าของตัวเองเมื่อสูญเสียผู้ชายคนหนึ่งที่มีค่าสำหรับเก๋เหมือนกัน ก็หลังจากที่เขาเสียนะคะ ที่เก๋เล่าไปก็คือ เก๋ได้ไป งานฝังศพนะคะ สำ- สำหรับศาสนาคริสต์นะคะ ฝังศพเสีย ก็ได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องนะคะ แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องเขาก็เดินมาหาเก๋ แล้วก็มาทักทายเก๋ก่อนเนาะ ประมาณว่าใช่คุณเก๋ไหมครับ เก๋บอกว่าใช่ค่ะ เขาบอกว่า อ่า คนนี้เอง เขาบอกว่ารู้ไหมว่าคนอ่ะ คือคนที่เสียรักมาก ที่ต้องการอยากจะดูแลอะไรเงี้ย เขาอะเสีย เขาเคยมาปรึกษาผมบ่อยๆนะ เกี่ยวกับเรื่องคุณ เขาบอกว่าเขาอะรักจริง แล้วเขาแบบว่าต้องการ จะ ซื้อใจผู้หญิงคนนี้โดยให้ความจริงใจเขากลับเพราะว่าการที่ซื้อใจผู้หญิงคนนี้มันไม่ง่ายสำหรับการที่เขาจะ เอ่อเอาเงินทองไปวางตรงหน้าหรือว่าเหมือนกับที่เขาทำกับเก๋คือเอาแหวนเพชรมาให้เก๋เขาบอกว่าเขาก็อยากจะพิสูจน์โดยเขาไม่เคยให้ผมโทรศัพท์ผมนะเบอร์โทรศัพท์มันติดต่อยากแต่เขาจะพยายามไปหาเก๋ทุกวันที่มีเวลาคือช่วงนั้นถ้าสมมติว่าเขาไม่มีเวลาเนี่ยค่ะเขาก็จะส่งลูกน้องมานะคะแล้วก็บอกว่าให้ลูกน้องมาดูว่าเออเก๋โอเคนะวันนี้ ก็เขาก็จะได้สบายใจอ่ะก็เป็นประมาณนี้เกือบทั้งปีอะค่ะแล้วก็หลังจากงานศพนั้น เก๋ก็กลายเป็นคนแบบว่า เศร้าอีกครั้งหนึ่งเนาะมันเศร้าอีกครั้งหนึ่งทุกๆวันที่เก๋เดินจะเข้าบ้านอะไม่มีภาพผู้ชายคนหนึ่งที่ เอ่อมองเรา ด้วยสายตาตั้งแต่เราลงจากรถบัสแล้วก็ รอยยิ้มมันไม่มีแล้วอะคือกว่าจะผ่านช่วงนั้นไปได้มันก็หนักสำหรับเก๋เนาะ เก๋ก็พยายามตอบแทนเขาก็คือถึงเขาจะเสียชีวิตไปเก๋ก็ไปที่สุสานบ่อยครั้งนะคะเอาดอกไม้ไปวางแล้วก็พูดคุยกับเขาเหมือนกับที่เขาเคยพูดคุยกับเก๋ ก็เหมือนกับว่าเสียสบายดีนะเก๋สบายดีวันนี้เหนื่อยหน่อยแหละเสียอะไรประมาณนี้ แต่เราเก๋สู้นะเก๋บอกว่าถึงจะเหนื่อยยังไงก็เคยพูดเคยจำคำเสียได้ จะไม่จะไม่ฆ่าตัวตายอีกแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งก็พูดว่า ไม่น่าเลยเสีย ทำไมต้องทิ้งกันอย่างนี้ถึงเสียจะไม่ได้เป็นอะไรกับเก๋เนี่ยไม่ได้เป็นคู่ครองอะไรเงี้ย เสียเป็นพี่ชายของเก๋ก็ได้แต่แต่อย่าจากเราไปอย่างนี้เก๋ก็พูดประมาณเนี้ย แล้ว มันก็ผ่านไปนะคะผ่านไป แล้วมันมีอยู่ช่วงนึงก็ผ่านไปรู้สึกว่าอาทิตย์หรือว่า สองอาทิตย์นี่แหละจำไม่ได้ก็มีลูกพี่ลูกน้องนะคะเขา เอ่อ มาหาเรามาหาเก๋ที่บ้านแล้วก็บอกว่าเก๋คุณเก๋ถ้าคุณว่างอ่ะไปกับผมได้ไหมบอกว่าไปไหนแล้วคะบอกว่าไปบ้านเสียนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร เก๋ก็โอเคไปเขาบอกว่าต้องมีอะไรแน่เลย ก็ไปเนาะ เออแล้วเขาก็พาขึ้นห้องเสียเลยเนาะ ภาพที่เห็นคือเขาบอกว่าผมจะให้ดูอะไรนะ ก่อนที่ผมจะให้คนดูอะไรเนี่ยผมอยากบอกคุณว่า เสียทำอะไรหลายอย่างให้ผมมากเพราะว่าสมบัติทุกอย่างที่เหลือไว้คือเสียไม่มีครอบครัวค่ะไม่มี ไม่มีไม่มีพี่น้องแล้วก็พ่อแม่เขาก็เสียชีวิตนะคะเขาไม่มีใครคือสมบัติทุกอย่างก็ได้น้าสาวแล้วก็ตัวลูกพี่ลูกน้องคนนี้นะคะลูกของน้าสาว เขาก็บอกว่าผมได้กิจการทุกอย่างโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารทุกอย่างแต่สมบัติชิ้นนี้ที่จะให้ให้เก๋ดูเนี่ยเขาบอกว่าเขารับไม่ได้จริงๆ เขาบอกว่าเขาบอกเก๋ก็ยืนงงอยู่เนาะบอกว่าหมายถึงอะไรเนาะ เนี่ยเขาก็เปิดลิ้นชักให้ดูสิ่งที่เห็นก็คือรูปของเราอะสตอรี่ทุกอย่างที่เสี่ยก็เก็บไว้เขาบอกว่ามีดอกไม้แห้งอะค่ะดอกไม้ที่ตั้งแต่เริ่มแรกที่เขามาให้เราแล้วก็เขาจะเด็ดดอกกุหลาบแล้วก็จะเขียนติ๊กไว้ในใน ในสมุดบันทึกว่าเป็นดอกไม้ที่เขาให้แต่เขาไม่รับอะไรประมาณนี้แล้วก็พูดทำด้วยสติ๊กเกอร์แบบว่า เออน่ารักน่ารักอะประมาณนี้แล้วก็จะมี มีรูปถ่ายที่ แอบถ่ายเก๋เนาะตอนที่ไป ทานข้าวด้วยกันที่ร้านอาหาร แล้วเขาก็เขียนบอกว่าเขายิ้มสวยอะไรประมาณนั้นนะชอบรอยยิ้มเขาจังอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเป็นภาษาอิตาลีนะคะที่เก๋แปลก็คือแล้วก็จะมีแหวนวงเดิมค่ะวงนั้นที่เป็นสตอรี่ก็คือตั้งแต่เริ่มแรกครั้งแรกที่ได้เจอกันเขามาแบบว่าเขาเอาแหวนมาให้อ่ะ ก็ เออ แหวนวงนี้เขาจะเขียนว่า เออ ผมขอมอบให้ คุณนะรอคนที่จะรับ นี่คือของคนอะไรประมาณนี้ค่ะของเก๋แล้วก็ลงชื่อเก๋เนาะเขาบอกว่าจะรอให้เป็นเนี่ยเป็นของเก๋อะประมาณเนี้ย มัน เขา ยังไงอะเก๋เห็นแล้วแบบว่าหมดคำพูดแบบน้ำตาไหลเลยนะมันอึ้งอะแบบว่าเรามีค่าค่ามีค่าขนาดนี้เลยเหรอเราคิดว่าเขาแบบ มาจีบเราแบบว่าเออผ่านผ่านอะไรเงี้ยถึงผ่านมันก็เป็นปีเนาะที่มารอแต่เราไม่คิดว่าความรักของเขาอะมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะ เก๋รู้สึกเสียใจตรงนี้อะค่ะ แล้วลูกพี่ลูกน้องเขาก็เอาแหวนวงนั้นให้เก๋ตอนแรกเก๋ไม่อยากจะรับเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าเออมันมีค่า ถ้าเขาคิดจะให้คนมันสมควรจะเป็นของคนอ่ะ อ่าเขาก็ให้เขาก็ดีเนาะ เขาก็ยังไงเก๋ก็รับมานะรับมาแล้วก็เก๋ก็ ตัดสินใจที่จะเอาแหวนวงนี้ไปขายนะคะ ขายแล้วก็เงินน่ะได้มาเก๋ก็พาไปให้มูลนิธิทั้งหมดมูลนิธิสำหรับเด็กกำพร้านะคะทั้งหมด ไม่เหลือเลย แล้วก็ไปที่หลุมศพ เด็กเก๋ก็บอกบอกเสี่ยว่าเสี่ยเก๋ทำอย่างนี้อย่างนี้นะเก๋ขอบุญกุศลเนี้ยให้เสี่ยเป็นการตอบแทนที่ ที่เสี่ยมีให้เราอะเราไม่มีโอกาสที่จะทำให้เก๋บอกสิ่งเดียวที่เก๋จะทำให้อะ แล้วสิ่งเดียวที่ยังอยู่ในใจเราเสมอก็คือ ความรัก แล้วก็ความทรงจำดีๆอะบอกว่า สิ่งนี้เก๋ไม่ต้องการที่จะ ได้เงินทองหรืออะไรอะเก๋ต้องการ ผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่คิดว่ารักเรารักเราอ่ะคือคือถึงเสียจะไม่ใช่เป็นแฟนหรือว่าเป็นสามีหรืออะไรอ่ะก็ขอให้แบบว่าเสียคือพี่ชายคนหนึ่งที่วันหนึ่งน้องสาวมีปัญหามีทุกข์ เสียคนหนึ่งที่เคยถามทุกวันว่า ถามเราแค่ประโยคว่า สบายดีไหมเธอโอเคไหม คือแค่นี้อะค่ะ นี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ๆไฟมันดับเฉยเลย ไฟมันดับแล้วก็มันได้ยินไหมคะในเสียงเสียงเนี่ยเดี๋ยวเก๋บันทึกเก๋จะไม่ตัดต่อเนาะมันจะมีเสียงกระแทกปัง อย่างนี้ค่ะแล้วไม่มีใครอยู่บ้านนะคะต้องบอกว่าเก๋อยู่บ้านคน ขนลุกนะคะยังไงก็ โอเคก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะที่เข้ามา รับชมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบคุณ ทุกๆแรงกำลังใจนะคะดีๆที่ให้เก๋ก็แล้วกันนะคะสาวใต้ไกลถิ่นสวัสดีค่ะ